เดี๋ยว เอาราดก่อน
มาเด้อมาเด้อค่ะ มาเด้อค่ะ มากินข้าวเหนียวกันนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคอมเมลบุรีรัมย์บุงา Channel ค่ะ วันนี้คลิปนี้พาพี่น้องมากินข้าวแลงนะคะ ข้าวแลงเปิดออกมาก็เป็นข้าวเหนียวค่ะ พี่น้องค่ะข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนะคะ ต่อมาก็ได้แก่ปลากระพงนึ่งค่ะ พี่น้องค่ะบ้านเพื่อนคือเป้าหมายนะคะ มาเด้อมาเด้อกินข้าวแลงนำกันจ้าพี่น้องจ๋าดูสิคะนี่เห็ด นี่เห็ดอะไรคะเนี่ยเห็ดอะไรไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
กินได้ทั้งนั้นนะคะปลากระพงนะคะ อร่อย ไม่เป็นไร thank you ค่ะ ขอบใจเพื่อนสาวน่ารักมากเลยนะคะ มาเด้อมาเด้อกินตำอย่างนี้กำตำบักทั่วบ่
แมน
แล้วก็ลาบด้วยค่ะ ลาบหมูนะคะ
ใจมากินข้าวลูก น้องหิวข้าวแล้วตอนนี้กินเลย
เจ้าว่าใจดีนะคะพี่น้องจ๋า
ใจมาลูก
ใจมามากินส้มตำแล้วลูกสาว
กินข้าวลาบหมูปลา
เนี่ย มีข้าวเหนียวของหนูชอบด้วย
ข้าวเหนียวเอาข้าวสวยไหม กินข้าวสวยด้วยนะโอ้ข้าวสวยเอาข้าวเหนียว
พี่ใจชอบข้าวเหนียว ข้าวเหนียวกับปลาแล้วก็น้ำจิ้มไม่มี
น้ำจิ้มมีน้ำจิ้มสุกี้
อันนั่งเอาเชิญนั่ง ขอขอบคุณทุกๆการรับชมนะคะ ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีค่ะ
ได้หนูข้าวอะไรลูก
กับแกม
ข้าวเหนียว
นี่คือ อย่างนี้แตงกวา
แตงกวา ถั่ว
ถั่วฝักยาวแล้วก็ผักชีว่าในโรยหนาด้วยจ้า มาเด้อมาเด้อขอขอบคุณทุกการรับชมขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีร่ำรวยกันรุ่งเรืองกันทั่วหน้าด้วยค่ะ ขอขอบคุณเจ้าภาพขอให้เจริญเจริญ บ๊ายบาย